สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนนะจ้าอ้นสิไปเฮือนเอออ้นใหญ่เด้อพี่น้องอ้นมาอาบน้ำแต่งโตวพี่น้อง โตเต้นเพิ่นก็เอามาแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องมีแต่ พากันจัดโต๊ะจัดตั้งกะสิเป็นประมาณตอนแรงเพิ่นแหละพี่น้องพากันจัด เดี๋ยวพากันย่างไปเบิ่งเลยพี่แต่แต่พ่อกับแม่มานี่ยังบ่ทันได้เห็นหน้ากันซ้ำพี่น้อง เพิ่นอยู่เฮือนอ้นใหญ่ นั่งลุงกับลิ้นก็นั่งไข่มุกอยู่พี่น้อง แดด เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ว่าว่าหน้ากระตกลงพี่น้องสงสัยฮ้อนตกลงหนอง ลมขนาดเลยป้าโต โตเต้นก็ได้เอามาเลยพี่น้องทางเพิ่นเอาไปทางหลังบ้านอันหนึ่ง หลังบ้านอันหนึ่งพี่น้อง หลังบ้านอันหนึ่งเต้นเวลาเราเฮ็ด อ่าคงอยู่คงกินมาจึงได้ห่มอันนี้ก็ เต้นมาทางหน้าบ้านนี่ อันหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเฮ็ดบ่ได้ใหญ่ดอกพี่น้องบ่ได้ย้ายบัตรย้ายซองหยัง มีแต่เพิ่นเล่าคนเอา <laughs> อีพอ สบายดีพี่น้องหาก็เห็นลุง โอ้โหพี่น้องนางไข่มุกก็มา มุกดาก็มา ลุงเฮ็ดหยังลุง
สบายดีจ้าพี่น้อง สวัสดีพี่น้องมาสุขุสุขกันนะจ้า
โอ้ยสีแดงแท้มุกดานี่งามแท้ นางไข่มุกก็มาพี่ นางไข่มุกก็มาพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
อ่า เฮ็ดหยัง
ยินน้ำเพลง
สบายดีพี่น้องวันนี้พ่อแอกับมาฮอดเฮือนอ้นใหญ่แหละพี่น้อง นี่สาวน้อยสาวนางน้อยนางใหญ่
สบายดีจ้า
ใช่เธอนางใหญ่เด้
ยังไม่มา
เออ นางใหญ่ไปได้มา
พ่อแอกับมาเห็น นางน้อยนางใหญ่ตัวเป็นๆแหละพี่น้อง
หาก็เห็นตัวจริงเสียงจริง
ตัวจริงพี่น้องตัวเป็นๆเด้อพี่น้อง บ่เคยเห็นกันจักเทื่อมีแต่คอมเมนต์ไปในซ่องเพิ่นเนาะ นางน้องอ่าอย่าง
นางน้อย สาวนางน้อยนางใหญ่เบอร์มาเลยพี่น้อง มาแต่สาวนางน้อย
กดไลค์ให้เพิ่น
แม่เด้อซะ
แม่เพิ่นไปตลาด
เออแม่เพิ่นก็ไปตลาดเอกเพิ่นก็ไปเลาะเอก
เดี๋ยวเรา เป็นเครื่อง
สรุปแล้วมีแต่ที่เฮาเลยนี่เนาะ
เออข้าเขามาพุ่นแล้วเฮ็ด
โต๊ะเต้นนี่ แต่มื้อแลงแล้วจึงจัดโต๊ะจัดตั้ง เต้นนี่พ่อบ่เฮาว่าคันเราบ่เอามาอีกอันหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
อย่างว่าเบิ่งก่อนเบิ่งแขกเฮามันหลายปานใดเฮาเชิญแขก ถ้าแขกเฮาน้อยซ้ำนี่ก็พอแล้ว
อือก็ พ่อติ เดี๋ยวไปเบิ่งด้านหลังพี่น้อง
ร้านก็เต็มนึง
เพิ่นบ่ได้เฮ็ดใหญ่เฮ็ดโตพี่น้องเอ้ยเป็นเพื่อนฝึกซ้ำก็มีแต่ เฮ็ดเล็กๆน้อยๆเอา มีแต่เพิ่นบอกให้เล่าเอาหมู่คู่ของอ้นกะเพิ่นก็บอกให้เล่าเอาโผเอ้ยบ่ได้เฮ็ดช่อง อันนี้ก็คือด้านหลังนะพี่น้องโต๊ะเต้นธรรมดาตัวนี้ เอาไว้เวลาเฮ็ดกับข้าวกับข้าวตอนเช้านะพี่น้องมันแดด แดดส่อง ต้องได้เอาเสือกมัดไว้ยัน ยันพึ่งลมกว่ามันนี่พี่น้องเลย บ่อนล่างถ้วยล่างบ่วงเฮ็ดกินอยู่ทางหลังนี่แหละพี่น้อง ไปตลาดมันละเงียบว้าวเบาหน้าเด้อพี่น้องเด้อพวก แดงๆทางพวก เจอซ่าเจอครัวอยู่มันตก นี่ก็คือทางด้านในเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นก็กะเกียมก็มีหมัก มีหมักอันนั้นมีหมักพร้าวพี่น้องแล้วก็หมักกล้วย มีหมักพร้าว หมักกล้วยนะหมักกล้วยหมักกล้วยหลายขนาดเด้อพี่น้องเด้อ ถ้วยบ่วงของซามโฟมอย่างนี้แหละ เกียมแล้วเรียบร้อยหมดแล้วพี่น้อง นี่ก็ข้าวนี่เฮาหมาไว้เผื่อตอนแรกพี่น้องหลายคนกินนำกัน มาหลายๆสาวแปงก็มาแน่ หลายคนอยู่พี่น้อง จะเป็นผักมะกล้วย ผักบ่แพนออกมาแต่ท่าเรือพุ่นแหละ ไม่มะกล้วยอีกตัวนี้ก็สองเครืออยู่หักก็สองเครือพี่น้อง สำสิกิน ก็สิพากันมาอยู่พี่ล่าบัดนี้พี่น้องเอ้ยข้ามคืนอีกคืนหนึ่ง เป็นด้านใน ตอบเม่น เอฟ ซี บ่เพาะ
เออสบายดี
สวัสดีอีกรอบ
กำลัง กำลังตอบ เอฟ ซี พี่น้องตอบคอมเมนต์
กำลังตอบเม่น เอฟ ซี พี่น้อง
ตอบเมนต์พี่น้อง
กินข้าวกินน้ำแล้วเนาะ
กินแล้ว
อันนี้ก็เป็นเครื่องขึ้นเฮือนขึ้นซ่านเพิ่นเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็เป็น หาบเนี่ยพี่น้องกระหยัง กระหยังทองกระหยังเงิน ที่หาบก็เป็นกระหยังเงิน กระหยังทอง อันนี้เครื่องเพิ่นสิ ขึ้นเฮือนแล้วพี่น้อง
น้อย
ฮะอันนี้ก็เป็นอันนั้นพี่น้อง
น้
เป็น เป็นไห เป็นไหแล้วจ้ะพี่น้องแต่คันมักเบง
กระโบยเขาเอิ้นกระโบยตักเงินตัก
กระบวยแม่นตักเงินตักคำตักน้ำตักนี่
อยากกินขนม
เอ้าอยากกินขนม เดี๋ยวสะอ้นพาไปซื้อเดี๋ยวอ้นถ่ายสะอ้นถ่ายคลิปก่อน
ซื้อขนมอยู่
น้องพ่อ น้องลุงมีหมู่เลยพี่น้องไข่มุกไข่มุกกะมาบัดนี้มุกดากะมาบัดนี้พวกเพิ่นโซสุดกันนะพี่น้องเอ้ย ไข่มุกกับไข่มุกซนกันล่ะพี่น้องสองคนเลย โซสุดแต่ข่อยก็มีสุดสีแดงคือเจ้าแต่มันบ่คือกันเพิ่นว่า อันนี้เป็นห้องอ้นเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเครื่องบ่อยู่บ่นอนเพิ่นยังบ่ได้คนมาแต่ห้องแถว อันนี้คือห้องน้องลุงเด้อพี่น้อง ห้องน้องลุง อ้นก็สิได้มา นอนกับน้องลุงอยู่ห้องนี้ ว่าบ่ได้บางทีเพิ่นเฮ็ดอ่าอันน่ะพี่น้อง เฮ็ดผูกคอต่อแขนกันแล้วกับบ่าวหน้าบางทีก็สิได้เข้ามาอยู่นำกันนะพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้ยังบ่ได้อันนั้น ผูกคอต่อแขนกับเพิ่นก็มาอยู่เฮือนอยู่ซ่านเพิ่น มาแรงพากันนอนนี่งามขนาดบ่พี่น้องมานอนน้องลุงพี่น้อง <laughs> มานอนน้องลุงงามขนาดเลย อ้นกับน้องลุงพากันนอนห้องนี้
ไม่หุบติดไว้นำ
มีหุกติดไว้นำ อ่าหุกติดมานอนน้องลุงพี่น้องคักขนาด ดีใจบ่
ดีใจหากต้องดีใจกว่านี้คันได้สติกเกอร์ จะ
ดีดีใจกว่านี้ได้ยังอยากได้ยัง
สติกเกอร์พาเขาไปชื่อหน่อยด้วยค่ะ
ถ้าได้สติกเกอร์หันสิดีใจกว่านี้พี่น้อง แล้วสะอ้นสิพาไปซื้อดอก
อยู่ในตลาด
ดีใจขนาดตอนแรกนี่ขนาดนั้น ขัดตกไปตกไปมื้ออื่นเช้าตลาดแรงเขาปิดแล้วสำนี่สามโมงสี่โมงอะเด้
ปิดแล้วขนาดแม่น้องลุงยังไปซื้อ เคิร์อยู่ตลาดอันนั้น
ยัง
ว่า
ยัง
เขาปิดบ่ ปิดแล้วแม่เจ้าเข้าสวรรค์ผมไปซื้อเครื่องอยู่สวรรค์ผม
ตลาดมีไส้บ่
ตลาดสามัคคีไซ
เออสมัย
ตลาดตลาดอยู่สวรรค์ตลาดสามัคคีไซตลาดสวรรค์ไซ ตลาดลักแปด หลายตลาดอยู่พี่น้อง
มันยังบ่
ดีใจแต่ว่านอนงาม คลิปนี้ก็บ่มีหยังเลย <laughs> อัปเดตอันให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อัปเดตบริเวณบ้าน อ้นให้พี่น้องเบิ่งมีแต่มื้อแลงเฮาสิได้กางโต๊ะกางเต็นท์เด้อพี่น้องเด้อกางเต็นท์แล้วมีแต่สิอะนะ ย้ายโต๊ะย้ายตั่งอะพี่น้อง เวลาแขกมา เบิ่งสมาเล็กเต็กตักกับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้อ้นกะสิลาไปก่อนนะจ๊ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อ้นมหาไซนะจ้าแล้วก็แม่จีดพอแอหน่อยนะจ้า
สวัสดีบ๊ายบาย
ฝากซ่อง
ฝากซ่องแม่ใหญ่น้อยสาวผู้ไทยเด้อจ้า
ฝากซ่องให้เพื่อนหน่อยนะพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวนางใหญ่นางน้อยผู้ไทยเนี่ยเด้อจ้าแล้วก็ น้องลุงคนน่ารักเด้อจ้าน้องลุงผมเล่นน้ำกันกับหมู่คนอยู่ในแล้วก็
แม่จีดพ่อแอนเด้อจ้า สบายดี
<laughs> บ๊ายบายพี่น้องบ๊ายบาย บ๊ายบาย